ทีนี้ไปแลกอีกหนึ่ง unseen สถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่สงขลากันบ้างกับความมหัศจรรย์วัดที่ทำจากขวดค่ะอายุมากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะที่มาจากการบริจาคขวดแก้วของชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาพื้นที่บางส่วนรอการพัฒนาแล้วก็ยังรอการมาเยือนของนักท่องเที่ยวค่ะ นี่น้องสาวหน่วยนี่ภาพที่เห็นเป็นภาพมุมสูงนะคะของ
อืม
วิหารเจดีย์ทรงไทยขนาดใหญ่ค่ะที่ตกแต่งด้วยขวดทั้งสีเขียวสีน้ำตาลรวมถึงฝ้าห้อยค่ะเขาตกแต่งทั้งหลังเลยนะคะตั้งอยู่ใจกลางวัดธรรมสิริจินดารามหรือว่าวัดขวดที่ตำบลแค่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งวัดหลากหลายชนิดเหล่านี้เนี่ยมาจากการบริจาคของชาวบ้านในพื้นที่เพื่อจะสร้างเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามหลากหลายสีสันกลายเป็นวัดที่ตกแต่งด้วยขวดหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วก็ unseen ที่ทำให้นักท่องเที่ยวทางชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียแวะเวียนเข้ามาเช็คอินแล้วก็มาสักการะพระประธานยังไม่ขาดสายแล้วก็นอกจากนี้วิหารเจดีย์ทรงไทยเนี่ยยังมีอีกหลายอาคารในวัดก็มีการตกแต่งด้วยขวดด้วยเหมือนกันทางศาลาการประเรียนกุฏิของสงฆ์โรงครัวประตูวัดบ่อปลากำแพงวัดหรือแม้แต่ห้องน้ำก็มีการตกแต่งด้วยขวดด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม ลองเลยใครจะเห็นว่าแค่ขวดธรรมดาเลยนะสามารถเอามาตกแต่งจะว่าสวยงามได้มากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งพระนันทปีชาชุตินันโทเจ้าอาวาสวัดธรรมสิริจินดารามรั่ววัดขวดค่ะรูปปัจจุบันเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าแนวคิดในการนำขวดมาใช้ตกแต่งเนี่ยมาจากท่านเจ้าอาวาสวัดรูปแรกซึ่งเป็นผู้ก่อสร้างวัดโดยพระครูสุนทรธรรมสิริหรือว่าหลวงพ่อทำไซจากจังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้ธุดงค์ผ่านมาจำพรรษาอยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็ท่านเนี่ยก็ได้เห็นว่าวัดลานขวดเนี่ยที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะมีความคิดริเริ่มแล้วก็ก็เลยนำขวดที่เหลือเนี่ยมาใช้ก่อสร้างเป็นวัดโดยได้ขอรับบริจาคจากชาวบ้านนี่แหละพี่โอ
ค่ะ อืม
โดยมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มาทำกับท่านในสมัยนั้นรวมถึงชาวบ้านค่ะได้รวมกันสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบจากนั้นเนี่ยก็ผ่านมานับสิบปีก็เลยเป็นวัดขวดค่ะเกิดความโด่งดังขึ้นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากจนกระทั่งเจ้าอาวาสรูปแรกเนี่ยมรณภาพแล้วก็พบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะเริ่มฮอตหายเหลือเพียงจำนวนไม่กี่กลุ่มต่อวันเท่านั้นค่ะ
ทีนี้จากข้อมูลเนี่ยเขาระบุว่าการที่รับเป็นขวดมาตกแต่งนะนอกจากจะเป็นการประหยัดงบประมาณแล้วเนี่ยวัสดุรีไซเคิลเหล่านี้ยังแฝงคติธรรมค่ะที่สอนให้เห็นถึงความฟุ่มเฟือยของมนุษย์ซึ่งแมทไปกับสิ่งมึนเมาไร้ประโยชน์ไว้คอย
อืม อืม
ย้ำเตือนจิตใจไม่ให้ไปลุ่มหลงของมึนเมาของเศร้าหน่อย
ค่ะ
ทางนี้ปัจจุบันเจดีย์ทรงไทยที่ทำด้วยขวดเนี่ยมีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลานะคะแล้วก็อาศัยการปรับปรุงด้วยแรงกายจากพระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เพราะฉะนั้นตอนนี้วัดขวดก็ยังคงรอคอยนักท่องเที่ยวไปเยือนพื้นที่อยู่นั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าหาไม่พอเปิด Google Map เลยนะคะแล้วก็เสิร์ชว่าวัดขวด
พอบแน่นอน อ่า
และแลพิกัดให้ดีต้องอยู่ในจะนะจังหวัดสงขลานะคะก็สามารถไปชมความสวยงามของมหัศจรรย์วัดขวดอายุว่าสี่สิบปีนี้ได้เหมือนกันค่ะ